สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพรไพเริญมีรถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด รถปี หกสอง สภาพสวยเลยครับราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับคันนี้ครับ กระทะสี่ล้อก็เดิมๆนะครับสีเครื่องก็เดิมๆทุกประการเลยครับคันนี้ครับ สวยมากครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนี่ให้ผานหลังให้หนึ่งพวงนะครับ ครับ ตูดก็สวยครับ สีสันเดิมๆทุกประการครับ ราคานี้ยังต่อรองได้ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ดครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ ครับยังมีรถให้เลือกมากมาย หลายร้อยคันครับนี่คืออยู่ในกลางช่วงกลางๆอู่ครับ นี่ครับด้านหลังไปนู่นก็เยอะครับเต็มไปด้วยรถนะครับนะ สตาร์ทเราลองขับดูครับ ครับติดง่ายครับรถปีหกสองครับ ไม่ไม่ถึงพันชั่วโมงครับตัวนี้ครับประมาณห้าหกร้อยนะครับโอเค เดินหน้าไปครับถอยหลังเข้ามา ถอยหลังเข้ามาครับ นิ่มๆเลยครับตัวนี้ครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยได้ท่านใดมาไม่ได้ก็โอนมัดจำมาหนึ่งหมื่นบาทรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับนะส่วนที่เหลือไปจ่ายที่บ้านเลยครับทะเบียนพร้อมโอนนะครับตัวนี้ครับรถปีหกสองครับ โอเคพอทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ